ความหลงใหลคือสิ่งจำเป็นของการประสบความสำเร็จในชีวิต กี่คนในที่นี้ครับที่อยากจะประสบความสำเร็จ คุณอาจจะเคยอ่านหนังสือด้านความสำเร็จมามากแล้ว เขาบอกว่าให้เราเนี่ยทำสิ่งที่เราหลงใหล แล้วเราเนี่ยจะประสบความสำเร็จอย่างพุ่งทะยาน เราแต่ละคนเกิดมาเพื่อรัก ชอบ และหลงใหลในสิ่งที่ต่างกัน บางคนอาจจะค้นพบความหลงใหลของตัวเอง ตั้งแต่ในสิ่งแรกๆที่พวกเขาทำ หรือบางคนอาจจะลองมาหลายสิ่ง แต่ก็ยังหาตัวเองไม่เจอ ว่าความหลงใหลของตัวเองคืออะไรกันแน่ และไม่ว่าจะทำอะไรก็ไม่ใช่ ไม่รู้สึกตื่นเต้น ไม่รู้สึกสนุก อยากรู้ว่าเราเนี่ยหลงใหลอะไร ให้เรารู้สึกเลยว่าเราสนุกกับสิ่งนั้น เราตื่นเต้น เราใช้เวลากับมันนานๆได้ มีอะไรบ้างครับที่ทุกคนเนี่ยสามารถทำและใช้เวลาอยู่กับมันนานๆได้ มันคืออะไรครับ บางคนเนี่ยแทบไม่ต้องดูเวลา บางคนเนี่ยแทบไม่ต้องไปห่วงกินข้าวหรือห่วงนอนครับ ก็สามารถใช้เวลากับมันนานๆได้ นั่นอาจจะกลายเป็นสิ่งที่หลงใหลสำหรับคุณก็ได้ครับ แต่น่าเสียดายครับที่หลายคนไม่รู้ว่านั่นคือจุดเริ่มต้นของการไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต หากคุณไม่รู้จักว่าตัวเองหลงใหลอะไร การเลือกทำในสิ่งที่เราไม่รัก ไม่ชอบ และไม่มีความหลงใหลให้กับมัน เราจะไม่มีวันมีพลังที่จะประสบความสำเร็จได้ ไม่ว่าเราจะพยายามแค่ไหนก็ตาม และแน่นอนเราก็อาจจะแค่ทำมันได้ดี แต่ไม่ที่สุดครับ แต่เราจะไม่มีทางทำได้ดีเยี่ยม หรือดีที่สุด เพราะการที่เราเนี่ยจะทำสิ่งสิ่งหนึ่งให้ประสบความสำเร็จได้นั้น เราจะต้องใช้พลัง และถ้าปราศจากความหลงใหล เราย่อมไม่มีพลัง และถ้าปราศจากพลัง ผลงานที่ดีเยี่ยมหรือที่สุดเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้ ปัญหาของคนส่วนใหญ่มีอยู่สองข้อ ข้อหนึ่งคือเราไม่พยายามค้นหาสิ่งที่ตัวเองหลงใหล หรือว่าพยายามมานานแล้วแต่ก็ยังหาไม่เจอ ข้อสองคือเราอาจจะค้นพบสิ่งที่ตัวเองหลงใหลแล้ว แต่ก็ไม่เลือกมันสักที ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม สาเหตุสองข้อนี้ทำให้หลายคนต้องทนทำงานเหมือนหุ่นยนต์ไปวันๆครับ ทั้งที่ไม่มีความสุข ไม่สนุก ไม่มีแรงบันดาลใจ แล้วก็ไม่ก้าวหน้าด้วย คนเหล่านี้ฝันถึงความสำเร็จ แต่บอกตัวเองทุกวันว่ามันเป็นไปไม่ได้ เพราะพวกเขาไม่มีจุดเริ่มต้น ที่จะทำให้คิดเช่นนั้นได้ เพราะจุดเริ่มต้นที่ว่านั้นก็คือ เราเนี่ยหลงใหลในสิ่งที่เราทำ เราก็จะมีแรงบันดาลใจและมีพลัง สุดท้ายความหลงใหลก็คือแรงบันดาลใจดีๆนี่เองครับ ความกระตือรือร้นที่อยู่ในโลกภายในของเรา ส่งผลถึงโลกภายนอก และความคาดหวังในสิ่งที่ทำ นั่นคือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่มีครับ ใครก็ตามที่คิดว่าความหลงใหลไม่ใช่สิ่งจำเป็น และเราสามารถทำงานอะไรก็ได้ไปตลอดชีวิต ขอให้รู้ไว้ว่าสิ่งเดียวที่จะเกิดขึ้นก็คือ เราจะต้องทำงานหนัก เหนื่อย และไม่มีความสุขเพื่อเงินไปตลอดชีวิต แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่เราค้นพบสิ่งที่เราชอบ หลงใหล หมกมุ่นกับมันได้อย่างแท้จริง และเลือกและจงใจทำมัน เราจะทำงานอย่างสนุก สบาย ไม่เหนื่อย และมีความสุขเหมือนกับเราไม่ได้ทำงานอยู่ครับ รวมไปถึงความสำเร็จและความร่ำรวยที่เราจะได้รับไปตลอดทั้งชีวิต ลองเลือกดูว่าแบบไหนคือสิ่งที่เราต้องการมากกว่ากัน ถ้าทำสิ่งที่ตัวเองหลงไหล เพราะว่ากลัวล้มเหลว พ่ายแพ้ ก็เลยทำสิ่งที่คนส่วนมากเขาทำกัน แต่จำไว้เถอะว่าคนเราพ่ายแพ้เพื่อจะชนะได้ง่ายมากขึ้น เร็วมากขึ้นกว่าเดิม คนเราเนี่ยได้เรียนรู้มากที่สุดจากความพ่ายแพ้และล้มเหลวนะครับ รวมไปถึงปัญหาต่างๆ เพราะว่าทุกครั้งที่เราแพ้หากเราเนี่ยมี growth mindset เราจะได้เรียนรู้มากกว่าที่จะโทษตัวเอง โทษสถานการณ์ อีกอย่างเนี่ยเราจะได้รู้จุดอ่อนของตัวเองว่าเราเนี่ยยังมีข้อบกพร่องอย่างไร ได้เรียนรู้จากความผิดพลาดของเราว่า สิ่งใดที่เราทำเนี่ยมันผิดหรือทำถูก ที่สำคัญ ความพ่ายแพ้จะทำให้เราได้ค้นพบความแข็งแกร่งในตัวเองด้วย นั่นคือความแข็งแกร่งของการยอมรับความพ่ายแพ้ก็ได้ ถ้าเกิดว่าคุณกล้าหาญมากพอที่จะยอมรับความพ่ายแพ้ล้มเหลวในช่วงระยะเวลาหนึ่ง เพื่อเรียนรู้ตัวเองในระยะเวลาหนึ่ง การยืนหยัดในช่วงเวลาที่คุณยังเป็นผู้แพ้ได้ และการลุกขึ้นมาจากความพ่ายแพ้ และต่อสู้อีกครั้งได้ จะช่วยให้คุณพบหนทางไปสู่การประสบความสำเร็จ การล้มเหลวในสิ่งใดก็ตามที่เราทำนั้น เปรียบดังการที่เราพ่ายแพ้ในสงคราม แต่ความพ่ายแพ้นั้นไม่จำเป็นต้องเป็นความพ่ายแพ้ที่ถาวรครับ เรามักจะคิดว่าเราเนี่ยล้มเหลวครั้งหนึ่งจะต้องล้มเหลวไปตลอดทั้งชีวิต แบบนี้มันเป็นความเชื่อที่ผิดครับ คุณจำเป็นต้องเรียนรู้ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะเจอจุดอ่อนตัวเอง จุดบกพร่อง เพื่อให้คุณเนี่ยได้ปรับปรุงทำให้ดีมากกว่าเดิม เช่นเดียวกัน เวลาที่เราล้มเหลวในสิ่งที่ทำ เราย่อมจำเป็นต้องเรียนรู้จากความล้มเหลวนั้น แต่ที่สำคัญ ทัศนคติที่ว่าเราไม่ได้เป็นผู้แพ้ เราไม่ใช่คนที่ล้มเหลว เราเพียงแค่ยังทำบางสิ่งไม่สำเร็จ และทุกอย่างต้องรอจังหวะและเวลา แต่ถ้าเกิดว่าคุณเริ่มต้นทุกอย่างจากความหลงไหล ต่อให้วันนี้คุณแพ้ คุณล้มเหลว คุณผิดพลาด คุณก็จะยังไปต่อครับ เพราะว่าคุณเรียนรู้อยู่เสมอจากความล้มเหลว เพราะว่าความหลงไหลเนี่ยมันทำให้คุณชัดเจนในเป้าหมาย อยากจะได้สิ่งนั้นจริงๆ อยากจะเอามันมาให้ได้ ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับ ความหลงไหลเนี่ยคือสิ่งจำเป็นมากๆ เพราะว่าคนที่หลงไหลเนี่ยเขารู้ว่าตัวเองเนี่ยชอบอะไร หลงไหลอะไร และจะไปที่ไหน พวกเขาเหมือนมีเข็มทิศในชีวิตครับ เพราะฉะนั้นคนที่รู้ตัวเองดีว่าฉันจะไปที่ไหน มักจะเป็นคนที่ทรงพลังมีจุดหมาย ไม่สามารถมีอะไรทำให้เขาเปลี่ยนใจเปลี่ยนแปลงได้เลย แม้สิ่งนั้นจะเป็นความผิดพลาด ล้มเหลว ปัญหาใดๆก็ตาม ถ้าเราเนี่ยกล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ จากเรื่องอะไรก็ตามที่เราเคยเจอ สิ่งที่เราควรรู้หลังจากที่เราล้มเหลวทุกครั้ง คือเราจะไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป แต่เราจะเก่งขึ้น รู้มากขึ้น ฉลาดมากขึ้น พัฒนามากขึ้น มีประสบการณ์มากขึ้น และแข็งแกร่งมากกว่าเดิม แต่นั่นแหละครับ คือสิ่งที่ความพ่ายแพ้มันให้กับเรา มันคือโอกาสที่ดีที่สุดที่จะไปสู่ชัยชนะ ขอเพียงแค่เราจะต้องให้โอกาสตัวเองเท่านั้นครับ ถ้าหากว่าคุณไม่มีความหลงใหล คุณก็จะไม่มีพลังในชีวิต ถ้าคุณไม่มีพลังในชีวิต คุณก็จะไม่มีอะไรได้เลยในชีวิต เพราะฉะนั้นความหลงใหลเนี่ยเปรียบเสมือนกับขุมพลังงานที่สำคัญของมนุษย์ครับ หากเราเนี่ยค้นพบว่าตัวเองหลงใหลอะไร และทำสิ่งนั้นใช้เวลากับมันทำให้ดีที่สุด รวมไปถึงพัฒนา ย่อมได้ชัยชนะอย่างแท้จริงครับ ความหลงใหลก็อาจจะหาได้จากหลายวิธีนะครับ เช่น หาจากสิ่งที่เรารักตั้งแต่เกิดมา หรือว่าเรารักจากที่เรามีประสบการณ์กับสิ่งนั้น เรารู้สึกดีกับสิ่งนั้นก็ได้ หรือว่าหาจากสิ่งที่เราถนัดก็ได้ หรือว่าหาจากพรสวรรค์ที่มันมีตั้งแต่เกิดก็ได้ครับ หรือจะหาจากสิ่งที่โลกต้องการแล้วเราก็บังเอิญไปพบเจอมัน บางครั้งเนี่ยความหลงใหลเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นตั้งแต่เกิดจนโตครับ เพียงแต่ว่าเราไม่ได้จงใจที่จะค้นหามัน หากวันนี้เราปักหมุดว่าเราจงใจที่จะค้นหาว่าอะไรคือความหลงใหลของเรา อาจจะใช้เวลาเงียบๆอยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง แล้วนั่งทบทวนดูว่าตั้งแต่เด็กจนโตเราเนี่ยสนุกกับเรื่องอะไร เรามีประสบการณ์ดีๆกับเรื่องอะไร อะไรที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกรัก อะไรที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเรากล้าหาญ ภาคภูมิใจ หรือว่าเรารู้สึกว่าเราเก่งก็ได้ครับ และเราเนี่ยไม่เคยสนใจเรื่องของเวลาอุปสรรค แต่เราเนี่ยชอบใช้เวลาอยู่กับมัน หรืออาจจะเป็นสิ่งที่คุณประทับใจก็ได้นะครับ ลองใช้เวลาอย่างน้อยเนี่ยสัก สิบถึงยี่สิบ นาที คุณจะได้ไอเดียดีๆเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast มาตลอดนะครับ สำหรับใครที่อยากจะดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษโดยเฉพาะสำหรับคุณ ซึ่งอัปเดตทุกๆเดือน เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้นสำหรับการสมัครสมาชิกของช่อง Motivation Podcast โดยการไปที่หน้าหลักกดคำว่าสมัคร แล้วก็สามารถเข้าดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษของช่อง Motivation Podcast ที่จะอัปเดตให้กับคุณทุกๆเดือนได้เลยครับ และสำหรับคนที่ชอบการพัฒนาตัวเองในด้านของศาสตร์ความสำเร็จนะครับ รวมไปถึงการที่จะใช้ศาสตร์ความสำเร็จกับธุรกิจของคุณให้มียอดขายที่เติบโต ประสบความสำเร็จในชีวิต มั่งคั่งร่ำรวย โอป้ามี webinar นะครับ หรือคลาสเรียนฟรี เอ็น แอล พี และการตลาดออนไลน์ ที่ให้ทุกคนเนี่ยมาเรียนฟรีกันได้นะครับ ซึ่งเราจัดอย่างนี้มามากกว่า สาม ปีแล้วครับ ด้วย passion ที่ว่าช่วยผู้ประกอบการ โค้ช นักธุรกิจออนไลน์ และบุคคลทั่วไปที่สนใจ ก้าวสู่การเพิ่มยอดขาย สร้างอิสรภาพทางการเงิน ด้วย เอ็น แอล พี และการตลาดออนไลน์ โอป้าเองนะครับมีประสบการณ์ในด้านวงการธุรกิจเนี่ยมากกว่า สิบสี่ ปี ในฐานะผู้บริหารขององค์กรชั้นนำนะครับ เป็นคนวางกลยุทธ์ให้กับองค์กร การตลาด รวมไปถึงการออกแบบสื่อมีเดีย ปั้นทีมขาย ปั้นร้านค้า รวมไปถึงทักษะการขาย การเจรจาต่อรอง จิตวิทยาคน Manpower และแน่นอนครับ มากกว่า สาม ปีที่เราเข้ามาในออนไลน์ และเราเนี่ยช่วยผู้คนมีอิสรภาพทางการเงิน ผ่าน เอ็น แอล พี และการตลาดออนไลน์ ผลลัพธ์นักเรียนของเรานะครับตั้งแต่หลักแสนจนไปถึง สี่สิบ ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เราเองเนี่ยก็ผ่านประสบการณ์จากการเรียนรู้จากโค้ชระดับโลกหลายท่านเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครูอ้อยนะครับ อาจารย์วัส ไมเคิลโบดัก โทนี่โรบิน โรเบิร์ตคิโยสกิ ไบรอันเทซี่ ทีฮาร์เฟเกอร์ แบรซิงเกอร์ ลาจิฟ และอีกมากมายครับ เพราะฉะนั้นเชื่อว่าประสบการณ์เหล่านี้น่าจะช่วยให้ธุรกิจของคุณได้เติบโตมากขึ้น รวมไปถึงหลายคนที่ชื่นชอบศาสตร์ความสำเร็จทำให้คุณเข้าใจตัวเองได้มากขึ้น ค้นพบ passion ในตัวเอง และเริ่มต้นสร้างชีวิตด้วยความมั่งคั่งร่ำรวยจากตัวคุณเองครับ ใครสนใจก็ทักมาที่ ไลน์ แอท ไซน์ โอ พี พี เอ อี เอส เอ เอ็น นะครับ และคุณสามารถติดตามช่องทางของโอป้าอีสานทุกๆช่องทางได้นะครับ เพียงคุณพิมพ์ที่ Google พิมพ์คำว่าโอป้าอีสาน ภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยก็ได้นะครับ แล้วเราพบกันนะครับ โอป้าอีสาน Master Coach เอ็น แอล พี สวัสดีครับ